กำลังใจจากโป๊ปถึงพลอยเฌอมาลย์ในวันที่ฝ่ายหญิงประกาศลาจอ เป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะ เป็นนักแสดงที่ได้มีโอกาสร่วมงานกันและกลายเป็นคู่จิ้นคู่ฟินที่แฟนๆเชียร์หนักมากสำหรับพระเอกซูเปอร์สตาร์โป๊ปและนางเอกมากความสามารถพลอยเฌอมาลย์ ที่เคยสร้างความอินให้กับแฟนๆทั่วบ้านทั่วเมืองในละครสามีตีตรา ล่าสุดสาวพลอยก็ทำเอาแฟนละครช็อกไปตามๆกัน เมื่อเจ้าตัวประกาศลาจอแก้วอย่างถาวร เพราะตลอดเวลา 27 ปีในวงการเธอแสดงมาทุกบทบาท แต่ยังคงจะมีผลงานด้านอื่นๆอยู่หากมีโอกาส ทำเอาแฟนๆ พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นและส่งกำลังใจให้พลอยกันรัวๆ ซึ่งพระเอกคู่จิ้นของพลอยอย่างหนุ่มโป๊ปก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวนี้ โดยโป๊ปได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์การลาจอของพลอยข้อความว่า สู้ๆนะจ๊ะพลอยเป็นนักแสดงที่เก่งคนหนึ่งและตั้งใจทำงาน เป็นกำลังใจให้นะ ทำเอาแฟนๆของคุณพิสุทธิ์และก้างพากันเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยจ้า